สวัสดีครับมาอยู่กับช่องวายุ Channel มาอยู่กับ mod ไมครับ ไมครับ ผมขอไม่เล่น story mode นะครับเออผมขอไม่เล่น week หนึ่งเนี่ย ผมขอเล่น week เออผมขอไม่เล่นเนี่ยไอฮะไอ ตัวเนี้ยผมขอไม่เล่นนะ week นี้ ผมจะเล่น week หนึ่งครับ เป็น Enderman เนาะ week Enderman แมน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  บ้านผมฝนก็ใกล้จะตกครับ ลิงก์ด้านล่างคลิปเลย ผมจะต้องรีบถ่าย ทำไมช้าจังวะผมอยากให้มันเร็วๆหน่อย ที่จริงมันเปลี่ยนตัวได้นะ mod เนี้ย แต่ผมจะไม่เปลี่ยนให้ดูไง เก็บเป็นความลับ แต่ก็ไม่แพงหรอก เอาพลาดเฉย คลิปหน้าเดี๋ยวผมมา สอนวิธีเปลี่ยนตัวครับ เปลี่ยนเป็น Enderman ก็ได้ครับ ถ้าเรามาเปลี่ยนตอนนี้มันก็จะเริ่มเพลงใหม่ พลาดไปสองตัว ฟันดาบเอฟเฟกต์ดาบผมชอบเอฟเฟกต์ดาบนะ ผมชอบเอฟเฟกต์ดาบมันจริงๆ ทำมาสวยมากครับ mod มือถือ เมื่อกี้ไฟล์หายครับถ่ายต้องห้านาที ผมมีน้องนะครับผมมีน้อง น้องผมมันก็ชอบไปดูช่องผมเขาไม่กดไลค์ให้ผม แล้วก็มันก็ไปโหลดลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ให้ด้วยครับ ทุกคนรอไปดูนะ มันต้องมีต้องมี น้องผมแหละ น้องผมมันต้องเข้าไปดูแล้วมันก็ไปโหลดลิงก์นะครับที่ผมทิ้งให้นะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ ทำไม Enderman ครับ ทำไม เรียบทำไม แลบลิ้นใส่เราล่ะ ไม่ทำอะไรเลย ผมขอไม่พูดแล้วครับ มาอยู่กับผมอีกครั้งนะครับผมตัดไปครับ เพลงสุดท้ายและคลิปมันก็จะยาวเกินไปผมจะถ่ายไม่เกินห้านาทีนะครับ พลาดตัวเลย พลาดไปหนึ่งตัว น่าจะสี่นาทีนะครับ ในคลิปเนี้ยผมถ่ายนานสุด คลิป โอ้ โอ้โนซอน โอ้พัดเยอะ โน้ตเยอะมากครับ เร็ว เร็วผมได้อยู่แต่ลูกศรเยอะผมไม่ได้ครับ เร็วผมอยู่ครับ เอามาแบบไม่ตั้งตัวเลยครับ ถ้าอยากได้มอดลิงก์มอดนี้ก็อยู่ด้านล่างเลยครับ พลาดอีกแล้ว ก็จบก็เท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ subscribe ด้วยนะครับผมบอกแล้วว่าผมจะมาเล่นนี้บ๊ายบายนะครับมันจะเกินห้านาทีแล้ว